ตอนแรกกะจะทำแค่สาว Magician Girl ธรรมดา แต่ไปไปมามาดันมีสาว Magician Girl Fruity สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ Magician Girl ครับผมนี่ต้องใช้คำว่า Magician Girl นะเพราะว่า Black Magician Girl ตัวเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่ครับผมมันมี Magician Girl ตัวอื่นด้วยที่ผมหาเจอมาได้นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะเอามอนสเตอร์ที่เป็น Magician Girl เนี่ยมาคุยให้กับทุกท่านฟัง 12 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง Magician Girl หลายๆคนก็คงรู้จักกันในนามของ Black Magician Girl ใช่ไหมครับซึ่งก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่ยูกิมักจะใช้คู่กับ Black Magician อะไรพวกนี้แล้วก็ตัวของ Black Magician Girl ก็มีอดีตที่ลึกซึ้งกับท่านฟาโรห์ด้วยนะครับอันนี้อย่าคิดลึกนะอดีตที่ลึกซึ้งในความหมายก็คือว่าเธอเคยเป็นน้องมานามาก่อนนะครับศิษย์ของมาฮาโดใช่ไหมแล้วก็2คนนี้เขาได้กลายมาเป็น Black Magician แล้วก็ Black Magician Girl อีกทีนึงทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการ์ด Black Magician Girl นะครับแล้วก็จะมีการ์ดน้องมานาด้วยแต่ว่าอันนั้นคือจะเป็นการ์ดในลักษณะที่ว่านักพรตผู้พิทักษ์นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์อีกรูปแบบไปซึ่งตัวอาจารย์ของเธอเองก็มีการเอามาทำเป็นการ์ดด้วยเหมือนกันแน่นอนว่าอันนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันใน part ของ Black Magician นะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเชิงของ Black Magician Girl ก่อนนะครับซึ่งการ์ดที่ผมเอามาเนี่ยก็คือจะมีเป็น Black Magician Girl นะครับขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ก็คือจะไม่ใช่ Black Magician Girl แต่ว่าสังเกตได้ว่าเครื่องแบบ pattern เนี่ยมันคล้ายกันนะครับก็จะเป็นเซตที่2นะแล้วก็จะเป็นเซตที่3เนี่ยมันจะเป็น Magician Girl ที่ผมขอใช้คำว่า Magician Girl Fruity กันแล้วกันนะครับมันจะมีเบอร์รี่เลมอนแอปเปิลอะไรพวกนี้มาให้เราพูดถึงกันนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมี 12 ตัวอย่างที่บอกไปนะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าเริ่มจาก Black Magician Girl นะครับ Black Magician Girl เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,700 ครับการ์ดใบนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ง่ายๆเลยก็พลังโจมตีของ Black Magician Girl จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน Black Magician และ Magician of Black Chaos ที่อยู่ในสุสานของแต่ละฝ่ายนะครับคูณ 300 point นะครับผมหมายความว่าถ้าเราเจอที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้แบบ Black Magician เหมือนกันอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่เราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับผมอัศวินมังกร Black Magician Girl ครับอัศวินมังกร Black Magician Girl เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,700 ครับการ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เกิดจากการรวมร่างของ Black Magician Girl กับมอนสเตอร์เผ่ามังกรซึ่งการ์ดใบนี้อัญเชิญมาได้ด้วยการฟิวชั่นและอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์ของ T-Mios ซึ่งตัวนี้ผมก็เคยพูดไว้ใน part ของ T-Mios แล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะเอฟเฟกต์ของอัศวินมังกร Black Magician Girl นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือลงสู่สุสานได้แล้วก็เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field 1ใบทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับเอฟเฟกต์อันนี้นะครับสามารถใช้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วย Black Magician Girl ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตูน Black Magician Girl ครับ ตูน Black Magician Girl เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืด เผ่าจอมเวทเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,700 ครับผม แล้วก็มอนสเตอร์ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ตูนด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมี status อะไรเนี่ยที่เหมือนกับ Black Magician Girl เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นตูนนะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับ ก็คือการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ เมื่อบน field ของเรานั้นมีการ์ด Toon World อยู่เราสามารถ release monster 1ตัวบน field ของเราเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้ครับ แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวน Black Magician และ Magician of Black Chaos ที่อยู่ในสุสานของแต่ละฝ่ายนะครับ ซึ่งก็เอฟเฟกต์เดียวกับตัว Black Magician Girl นั่นแหละนะ มี Black Magician Magician of Black Chaos อะไรพวกนี้อยู่เนาะก็จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1 ใบต่อ 300 point ครับ ทีนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับไม่มีมอนสเตอร์ตูนอยู่บน field เนี่ยเราสามารถที่จะให้ตูน Black Magician Girl โจมตีผู้เล่นโดยตรงได้ครับ แต่ถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีตูนมอนสเตอร์อยู่นั้น ตูนมอนสเตอร์ก็ต้องต่อสู้กันเองนะครับในความหมายคือเลือกเป็นเป้าโจมตีซึ่งกันและกันเองเท่านั้นครับ และเอฟเฟกที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นไม่มี Toon World หรือ Toon World ถูกทำลายไป การ์ดใบนี้จะต้องถูกทำลายไปด้วยเช่นกันครับ ตัวต่อไปนะครับผมนักพรตผู้พิทักษ์มานาครับผมก็เป็นน้องมานานะที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับผม แต่ว่ามานาตัวนี้ผมมองว่าดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่ามานาที่เราได้เห็นกันในอนิเมะนะครับ นักพรตผู้พิทักษ์มานาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,700 เรียกว่า status เหมือนกับ Black Magician Girl ทุกประการเลยนะครับผมเอฟเฟกของน้องนะครับมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกที่ 1 คือจะใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกนั้นก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานของเรา แล้วมีมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าจอมเวทของเรานะครับตกเป็นเป้าของเอฟเฟกเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์เนี่ยเราถึงจะสามารถใช้งานเอฟเฟกนี้ได้ก็คือว่าให้เราอัญเชิญนักพรตผู้พิทักษ์มานาลงมาจากบนมือ หรืออัญเชิญมาจากสุสานได้เป็นกรณีพิเศษครับเอฟเฟกที่2นะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน monster zone ของเรามอนสเตอร์เผ่าจอมเวทที่มีเลเวลตั้งแต่ 7 ขึ้นไปบน field ของเราเนี่ยจะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกของการ์ดใดๆเลยครับและเอฟเฟกที่3นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกเราสามารถเลือกการ์ด Black Magician Girl จากบนมือจากใน deck และจากในสุสานอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้เลยครับถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีสายสัมพันธ์กับ Black Magician Girl จริงๆนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะ artwork ของไอตัวนี้นะครับก็ทำให้เราเห็นว่ามันน่าจะเป็นคนละตัวกับน้องมานาในชาติที่แล้วหรือเปล่า ก็เรียกว่าใช้ชื่อเดียวกันละกันนะเป็นคนละตัวหรือเปล่านี่ต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ชื่อเดียวกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กันแบบนี้ก็ถือว่าจัดเข้ามาอยู่ในคลิปของ Black Magician Girl ได้นะครับตัวต่อไปคือ Magician Valkyria ครับ Magician Valkyria เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,800 ครับผม นี่ monster level 4 ตัวนี้ถือว่า status ค่อนข้างโอเค หลายๆคนถามว่า เอ้า มันใช่ Black Magician Girl เหรอไอตัวนี้นะครับผม คือที่จริงก็คงไม่ใช่แหละนะ แต่ว่าเครื่องแบบอะไรพวกนี้มันมีความคล้ายกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงใช่ไหมแต่ Black Magician Girl เป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดไง นะแล้วก็เอฟเฟกของ Magician Valkyria นะครับก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังอยู่บน monster zone ของเราอีกฝ่ายหนึ่งนะครับจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทเป็นเป้าโจมตีได้ครับก็คือถ้าเราเล่น deck แบบจอมเวทอย่างนี้นะ deck ของเราก็จะได้เปรียบทันทีนะครับถ้าเกิดว่ามี Magician Valkyria อยู่บน field นะตัวต่อไปนะครับผมกากากาเกิลครับกากากาเกิลนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล3พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้นะครับผมให้เป็นเงื่อนไขเดียวกับตัว Magician Valkyria ละกันนะเพราะว่าตัวนี้นะครับชุดเครื่องแบบอะไรพวกนี้มันก็มีความคล้ายกับ Black Magician Girl แต่ว่าตัวนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Magician Girl นะครับกากากาเกิลนะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกให้เราเห็นก็น่าจะเป็นภาคเซอานะนั่นนะก็คือว่าตัวนี้ปรากฏขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะเหมือนกับมีเป็นอาจารย์ของมันด้วยก็คือกากากา Magician ครับเอฟเฟกของกากากาเกิลนะครับก็คือจะใช้งานกับกากากา Magician ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกกากากา Magician ที่อยู่บน field ของเราปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีเลเวลเท่ากับกากากา Magician ตัวนั้นครับผมถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ Exceed นั่นเองนะและเอฟเฟกที่ 2 ของกากากาเกิลนะครับก็คือว่าถ้ามีการอัญเชิญแบบ Exceed เนี่ยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมาแบบ Exceed นะถ้ามีการใช้มอนสเตอร์กากากาอย่างเดียวในการเป็นวัตถุดิบอัญเชิญ Exceed ครั้งนั้นนะครับมอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกดังนี้ด้วยก็คือเมื่อมีการอัญเชิญ Exceed ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวที่ถูกอัญเชิญมาแบบพิเศษแล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีพลังโจมตีเป็น0ครับผมตัวต่อไปจะเป็น Magician Girl สาย Exceed กันบ้างแล้วนะครับก็คือ Magi Magi Magician Girl ครับ Magi Magi Magician Girl นะครับเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 2,000 ครับผมก็ยังพูดอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ตัวนี้มันเหมือนเป็นเครื่องแบบของ Black Magician Girl เลยนะครับ Magician Girl เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ Exceed ที่สามารถถูกอัญเชิญมาได้โดยการใช้มอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าจอมเวทเลเวล6จำนวน 2 ตัวครับผมเอฟเฟกของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ได้ 1 ใบครับผมและหลังจากนั้นให้เราเอาการ์ดจากบนมือของเราออกจากเกมไป 1 ใบแล้วจะสามารถเลือกใช้เอฟเฟกได้ 1 ใน 2 อันนี้นะครับเอฟเฟกที่ 1 ก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวแล้วการควบคุมนั้นจะตกเป็นของเราจนถึงช่วงจบ turn นั่นเองครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือเราเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งได้ 1 ตัวครับผมแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราครับจบไปแล้วนะครับผมกับพวก Black Magician Girl แล้วก็มอนสเตอร์ที่อาจจะมีการใส่เครื่องแบบของ Magician Girl นะครับทีนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกันอีกเซตหนึ่งนะซึ่งเซตทั้ง 5 ตัวนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นมอนสเตอร์ Magician Girl Fruity นะครับผมเพราะทุกตัวจะมีความเป็นแบบผลไม้หวานๆนู่นนี่นั่นเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวดีกว่านะครับตัวแรกเลยก็คือ Berry Magician Girl ครับ Berry Magician Girl เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าจอมเวทเลเวล1พลังโจมตี 400 ป้องกัน 400 ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมมี 2 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 คือถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่เป็น Magician Girl 1 ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ อันนี้เขาเขียนว่า Magician Girl นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวก Fruity เหมือนกันหรือจะเป็น Black Magician Girl ก็ได้เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือว่า turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือตกเป็นเป้าของการโจมตี เราสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพตั้งโจมตีสภาพตั้งรับของมอนสเตอร์ตัวนี้ได้ หลังจากนั้นให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์ Magician Girl แบบพิเศษจากใน deck ลงมาบน field ได้ 1 ตัวครับ แต่ว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องไม่ใช่ Berry Magician Girl ตัวต่อไปนะครับผม Lemon Magician Girl ครับ Lemon Magician Girl เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 2 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 600 ครับ การ์ดใบนี้เองก็มี 2 เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 คือ turn ละครั้งเราสามารถที่จะ release Monster Magician Girl ที่อยู่บน field ของเรายกเว้นตัว Lemon Magician Girl เอง หลังจากที่เรา release Monster ตัวนั้นไปแล้วให้เราเอามอนสเตอร์เผ่าจอมเวทจากใน deck ขึ้นมาบนมือได้ 1 ตัวครับเอฟเฟกต์ที่ 2 คือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าโจมตีของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าจอมเวทจากบนมือแบบพิเศษลงมาได้ 1 ตัวครับผมแต่ว่ามอนสเตอร์เผ่าจอมเวทที่ถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับเอฟเฟกต์ของเขานั้นจะถูกทำให้ไร้ผล หลังจากนั้นให้มอนสเตอร์ที่ประกาศโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งครับโจมตีไปที่มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษตัวนั้นมาแทนนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่โจมตีเข้ามานั้นก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งครับดูมีหลายขั้นหลายตอนนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ผมถือว่าใช้ได้เลยนะก็คือแบบอัญเชิญตัวเก่งๆลงมารับการโจมตีแทนได้ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตีหายไปครึ่งหนึ่งด้วยเรียกว่าน่าจะเก็บมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้แบบงงๆ ตัวต่อไปนะครับผม Apple Magician Girl ครับ Apple Magician Girl เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าจอมเวทเลเวล 3 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมจะมี 2 เอฟเฟกต์เช่นกัน เอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือ turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่ง เราสามารถที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าจอมเวทเลเวลตั้งแต่ 5 ลงไปจากบนมือลงมาได้แบบพิเศษ 1 ตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเปลี่ยนเป้าโจมตีไปที่มอนสเตอร์ตัวนั้นครับผมเอฟเฟกต์คล้ายๆของเมื่อกี้เลยเนาะและหลังจากที่เปลี่ยนเป้าโจมตีแล้วพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งก็จะหายไปครึ่งหนึ่งด้วยครับโอ้แม่เอฟเฟกต์ก็โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าสาวจอมเวทพวกนี้นะและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของ Apple Magician นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ก็ตามเนี่ยเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Magician Girl ที่อยู่ในสุสานของเราเนี่ยสูงสุด 3 ใบนะครับแล้วก็เอากลับขึ้นมาอยู่บนมือครับโดย Monster Magician Girl 3 ใบอันนั้นนะครับผมจะต้องไม่ใช่ชื่อเดียวกันด้วย ก็คือถ้ามีพวก Fruity อยู่ในสุสานเยอะๆเอฟเฟกต์ของ Apple Magician Girl ก็จะสามารถทำงานได้ดีนะเรียกพวกกลับมาบนมือของเราได้หมดเลยครับตัวต่อไปนะครับผมเป็น Choco Magician Girl ครับหรือชื่อภาษาอังกฤษก็ Chocolate Magician Girl นะครับผม ตัว Choco Magician Girl นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้ก็มี 2 เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 คือ turn ละครั้งเราสามารถทิ้งมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทจากบนมือลงสุสานไปได้ 1 ใบ หลังจากนั้นหยิบการ์ดเพิ่มจาก deck 1 ใบครับ และเอฟเฟกต์ที่ 2 คือ turn ละครั้งเช่นกัน ในกรณีที่การ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่ง เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าจอมเวท 1 ใบจากในสุสานของเรานะครับ ยกเว้นตัว Choco Magician Girl เมื่อเราเลือกเสร็จปุ๊บให้อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field ของเราแบบพิเศษ และมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะต้องโจมตีไปที่มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมกับพลังโจมตีหายไปครึ่งหนึ่งครับ คือผมอ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะ พูดมา 4 ตัวแล้วใช่ไหมตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 เป็นต้นมานี่เอฟเฟกต์เริ่มเถื่อนแล้วนะ <laughs> แม่ให้บังคับเปลี่ยนเป้าโจมตีแล้วพลังโจมตีหายไปครึ่งหนึ่งนู่นนี่นั่นโยกการโจมตีไปมา ถ้าเกิดว่า deck เป็น deck ของเผ่าจอมเวทนี่ผมว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ deck นี้น่าจะสร้างความหงุดหงิดให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้พอสมควรเลย ตัวต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นกีวี Magician Girl ครับกีวีก็มานะเนี่ยอ่ะกีวี Magician Girl นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าจอมเวทเลเวล5พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,200 ครับการ์ดใบนี้เองนะครับผมก็มี2เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่1นะครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือลงสู่สุสานไปได้ จากนั้นมอนสเตอร์ Magician Girl ที่อยู่บน field ของเราจะมีพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นตามจำนวนพวกมอนสเตอร์ Magician Girl ที่อยู่บน field และอยู่ในสุสานของเรา 1 ใบต่อ 300 point ไปจนจบ turn ครับ ผมมองว่าเอฟเฟกต์นี้น่าจะเอื้อต่อการใช้ในจังหวะที่ว่าในสุสานของเราเนี่ยมีมอนสเตอร์พวก Magician Girl Fruity เมื่อกี้เยอะแล้วนะครับเพิ่ม 1 ใบต่อ 300 เนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพิ่มได้แค่ถึงช่วงจบ turn เท่านั้นครับ การ์ดใบนี้นะครับผมยังมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน monster zone ของเรามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าจอมเวทบน field ของเรานะครับจะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดแล้วก็จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Magician Girl นะครับผมพวกมีจอมเวทมนต์ดำก็มีใช่ไหมจอมเวท Fruity ก็มานะครับผมถือว่าเป็นการเปิดโลกของผมใหม่นะว่าเฮ้ยมันมีพวก Magician Girl เหล่านี้ด้วยหรือนะท่านผู้ชมนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงนะครับรู้จักการ์ดที่ผมเล่ามาไหมหรือเพิ่งเคยรู้จักเหมือนกันนะครับผมพวก Magician Girl Fruity นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันด้วยแต่ผมต้องย้ำตรงนี้นะครับว่า Magician Girl Fruity อันนี้เป็นชื่อที่ผมเรียกเป็นชื่อเล่นๆนะครับผมไม่มีชื่อเป็นทางการว่า Fruity นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ